อย่างแรกก็เข้าสู่ระบบแอดมินครับ เข้ามา ก็ล็อกอินเข้ามาครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะเห็น นี่ขึ้นมาเลยนะครับ นี่คือปี หกแปด ใช่ไหมครับ ประเภทใบ ตรงนี้เราสามารถ search หาได้นะครับ นี่ แล้วก็ดูตามเดือนได้ครับ search ตามเดือนได้ นี่ วิธีการสร้างเอกสารครับ ก็กดไปที่สร้างเอกสารใหม่นะครับ หรือว่ากดข้างบนนี้ก็ได้ ตรงนี้จะเป็นรูปหัวบิลนะครับ สมมติว่าผมไปสร้างหัวบิลมาแล้วนี่ครับ เป็นชื่อนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็เลือกประเภทเอกสารครับ ว่าเป็นใบเสนอราคา ใบส่งของ ใบแจ้งยอด หรือใบเสร็จรับเงินนะครับ สมมติว่าเป็นใบเสนอราคานะครับ ชื่อลูกค้าครับ ใส่เข้าไป อ่า เสร็จแล้วก็ใส่ที่อยู่ครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรลงไป ใส่เลขชื่อเสียสีเข้าไป ใส่หมายเหตุ อาจจะบอกว่าราคานี้อยู่ได้ สิบห้า วัน ต่อมาก็ใส่รายการเสนอราคาครับ เช่น หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ่อ เป็นผักนะครับ สิบ ราคาต่อหน่วยคือ ห้าสิบ เพิ่มรายการอีกครับ ผลไม้ อ่า แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆครับ อ่า จนเราเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกข้อมูล เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีปริ้นออกมาเป็นไฟล์ PDF เห็นไหมครับ มันก็ถูกเก็บของเดือนธันวานะครับ เดือนพฤศจิกก็ไม่มีใช่ไหม ก็สามารถเลือกดูง่ายๆเลยนะครับ ใช้งานง่ายๆ ตรงนี้ก็กดแก้ไขได้ครับ สมมติจะมาเพิ่มลบรายการได้หมดนะครับ คราวนี้ก็กลับไปดูรายการเอกสารครับ ไปกดตัวพิมพ์พิมพ์ PDF นะครับ เห็นไหมก็ขึ้นมาแล้วครับ ชื่อลูกค้า ที่อยู่ เบอร์โทร เลขเสียภาษี เลขที่ วันที่นะครับ แล้วก็หัวบิล เห็นไหมครับ เสร็จแล้วตัวนี้จะขึ้นอัตโนมัติเลยครับว่าคือใบเสนอราคา เห็นไหมครับ มีรหัสสินค้า รายการจำนวน ราคาต่อหน่วย จำนวนเงิน ราคารวม หมายเหตุนะครับ แล้วก็เซ็นผู้ใบเสนอราคา เห็นไหมครบแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าระบบเนี่ยใช้งานง่ายมากนะครับ แล้วก็จบแล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อระบบไปใช้นะครับ หรือว่าอยากจะให้เขียนระบบนี้แหละ แต่จะให้เขียนใหม่นะครับ หรือว่าอยากจะทำอะไรนะครับ ก็แอด Line แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ